ก็ สวัสดีตอนเช้าเจ้าพี่น้องสุภูสุขคนเจ้า คลิปนี้ก็อยู่กับแพ้ฮักบ้านนานะเจ้า วันนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดอีกเจ้า จะได้เดี๋ยววันนี้ก็มาเจอแพงรุ่นนะเจ้าว่าวันนี้มันจะมาเฮ็ดอะไรอย่างแน่นะเจ้าเนอ วันนี้พิกัดอยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะเจ้า เจอแล้วเจ้า ไข่เดียวเจ้า น่าจะมีหมูเนาะ อันนี้น่าจะเป็นละโงกขาวก็เจ้าดูก่อนเนาะ เห็ดไข่นี่ต้องดูดีๆนะเจ้า จะจับพอเนี่ยคิดว่าเป็นละโงกขาว ละโงกขาวจริงเจ้า มาละมาละดอกแรก อันนี้เป็นป่าข้างล่างนะเจ้า เห็ด นาอ่อนนะเจ้าหรือเห็ดนาแร่แหละสีชมพู เดียวกันเห็ดดินเนาะบ้านเหนือภาคเหนือห้อง มีสองดอก ดอกเนาะ กำลังตูมนะเจ้าเนาะ เห็ดขาวเจ้า เห็ดขาว ดินแห้ง ไป ดอกนี้เจ้า นี่ข้าวเบาเจ้า ดอกนี้ได้อยู่ สามดอกเจ้า นี่เป็นเห็ดขาวดิน หรือว่าเห็ดน้ำแป้งนะเจ้าสามดอกด้วยกัน นี่เห็ดผึ้งขมนะเจ้า เห็ดน้ำแปลกอีกเจ้า ดอกเดียว อันนี้ เป็นเห็ดผึ้งเจ้าเห็ดผึ้งชนิดนี้ขมนะเจ้า ประมาณเห็ดผึ้งขมยูคาเนาะ กลิ่นเขาจะฉุนหน่อยเจ้า มันขม สำหรับคนบ่กินขมก็บ่ต้องเอานะเจ้าเนาะอันนี้มันออกขมนะเจ้า นี่เป็นเห็ดตะไคร่นะเจ้าดินแห้ง อีกดอกนึงน้อย เห็ดผึ้งชาติเจ้าเห็ดผึ้งชาติ เห็ดผึ้งชาติขานี่เรียบนะเจ้าชนิดนี้จะออกขมนะเจ้า แม่นก่อน แพงตัดชิมนะเจ้าบอกขมนะเจ้า เจอนี่ดอกนี่เจ้า เห็ดหน้าแดนะเจ้าหรือเห็ดหน้าอ่อน ดอกงามนะเจ้า เห็ดผึ้งเทียนเจ้า เห็ดผึ้งเทียนหรือเห็ดผึ้งสีทองของแม่นะเจ้าอันนี้เอาไปแกงล้ำเจ้า แต่มันเจอตอนบานเนาะ นี่ก็ได้ เห็ดหลุมวายนะเจ้า นี่ ไปแล้ว เห็ดนมกวางนะเจ้า หรืองอกตีนตันก่อนค่ะ นอนกินเจ้า เห็ดผึ้งเจ้า เห็ดผึ้งชาติเจ้า เห็ดผึ้งเทียนหรือเห็ดผึ้งสีทองเจ้า สองดอก ปุ้นเห็ดดอกเจ้า ดอกสองดอก นี่เห็ดดอกเจ้า นี่แมงกัดเจ้า มันเป็นเห็ดผึ้งหวานเจ้า นี่ แมงกินดีจัง ดอกเนาะ เห็ดผึ้งเจ้า เห็ดผึ้งอย่างเนาะพี่น้อง เห็ดผึ้ง นกยูงเจ้า ก็ ขากรอบขนาดเจ้า จากการตัด เจอดอกนึงเจ้า เห็ดผึ้งชาติเจ้า เห็ดผึ้งนี่ดอกเจ้า ผึ้งนกยูงเจ้า ดอกกำลังงามไซส์กำลังสวย เห็ดผึ้งนกยูงเจ้า อันนี้แกงหวานนะเจ้า ผึ้งชาติ ดอกกำลังตูมงามเนาะ ใส่งามเลยนะเจ้าเอาละ หามไปหามมาก็พอได้กินอยู่นะเจ้าเนาะ เห็ดผึ้งชาตินี่อีกดอกเจ้า อีกดอกหนึ่งเจ้า เห็ดผึ้งดอกเจ้า เห็ดผึ้งเทียนนะเจ้าหรือเห็ดผึ้งสีทองนั่นแหละ ดอกกำลังงามเนาะ ผลงานของเพลงตอนนี้เจ้า พอได้แกงนะเจ้าเนาะ แกงรวมๆกันนี่เขาท่าอยู่นะเจ้า ผึ้งแหน่เห็ดดินแหน่เนาะ ไป เพชรจะหาเติมสักน้อยเพื่อได้เพิ่มเจ้าเนาะ เห็ดดอก เห็ดพึ่งเจ้าดินมันเริ่มแห้ง โอ้ยดอกนี้ เอากระดอกก็ได้ แมงมันเริ่มกิน แย่งแมงกินแล้วเจ้า เห็ดพึ่งชาติเจ้า ดอกหนึ่งเจ้า เห็ดพึ่งชาติเจ้า ดอกกำลังตุ่มงามนะเจ้า เอาละเจ้า เอาละเจ้าอย่างอ้อมโคกอ้อมดอยเจ้าผลงานของแพงวันนี้เจ้านี่ ก็ถือว่าได้มาให้บดีนะเจ้าเนาะหมอกสักแกงนะเจ้าเติมกระเป๋าในบ้านก็พอได้อยู่เจ้า เห็ดส่วนใหญ่ก็มันก็จะเป็นหมูเห็ดดินเนาะ เห็ดดินแล้วก็มีเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งก็จะเป็นเห็ดผึ้งชาติเห็ดผึ้งนกยูงเห็ดผึ้งเทียนเนี่ยเจ้า เนาะเริ่มเท่าเริ่มบานละเจ้า
พอได้แกง
พอได้แกงนะเจ้าเอาละเจ้าสำหรับคลิปวันนี้แพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้แต่อีนะเจ้าหากมักหากชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวเมื่อบ้านละเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ